เงินดิจิทัล ทางรัฐเฟสสองล่าสุดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด ใครได้สถานะนี้ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ดูเลยคุณได้สถานะนี้ไหม ล่าสุดครับสำหรับเงินดิจิทัลมีการเลื่อนวันประกาศผลนะครับ จากเดิมเนี่ยที่ผมได้ทำคลิปบอกทุกท่านว่าวันที่ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกแปด จะมีการประกาศผลและใครได้สถานะที่ผมบอกก็จะได้ หนึ่งหมื่น บาทคลิปนี้ครับเป็นคลิปอัปเดตจากคลิปนั้นนะครับ ซึ่งถ้า ตรงนี้เนี่ยก็มาดูกันเลยครับสำหรับการอัปเดตตรงนี้นี่คือข้อมูลล่าสุดเลยจากทางภาครัฐครับว่าจะทำการประกาศในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด ครับโดยรายละเอียดเนี่ยคุณต้องได้สถานะที่ผมกำลังจะบอกในคลิปนี้ แล้วคุณจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทอย่างแน่นอนครับ โอเค มาดูกันเลยก็คือ รายละเอียดก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับมีการกล่าวถึงเงินดิจิทัลเฟสสองที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกลุ่มของผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป รัฐบาลเนี่ยจะเปิดให้ตรวจสอบสิทธิ์เงินดิจิทัลผ่านทางแอปทางรัฐในวันที่ นี่นะเน้นเลย ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด และจะโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ ที่มีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์คุณสมบัติที่รัฐบาลกำหนดครับที่ผมได้จัดคลิปอธิบายไว้แล้ว จะโอนในวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะจากเดิมเนี่ยมีการเปลี่ยนไปเยอะมากเลยตอนแรกก็คือ ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับจะประกาศผลมกรานะหกแปดจะประกาศผลแล้วก็โอนให้ ยี่สิบเก้า ตอนนี้ก็เป็นประกาศผลเนี่ย ใน วันที่ ยี่สิบสอง มกราแล้วก็โอนให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราอย่างที่ผมได้อัปเดตคลิปล่าสุดกับทุกท่านไปนะครับว่าจะเป็นแบบนั้นนะ โอเคทีนี้มาดูสถานะกันครับในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกแปด ให้คุณทำตามที่ผมบอกในคลิปนี้เลยแล้วคุณจะได้สถานะที่ผมบอกเมื่อคุณได้สถานะที่ผมบอกแล้วคุณก็สบายใจได้ครับเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะเป็นของคุณ แต่จะเป็นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะก็คือจะโอนเงินให้คุณเนี่ยสถานะเนี่ยแจ้งผลคือวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมและคุณได้รับเงินวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม หกแปด ครับจะได้เป็น คือได้เป็นเงินสดเลยนะโอน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับกลุ่มนี้ครับ อันดับแรกครับคุณต้องมีแอปพลิเคชันทางรัฐก่อนและเป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยสิ่งแรกที่คุณต้องทำครับคือการอัปเดตแอปพลิเคชันทางรัฐของคุณโดยการกดอัปเดตแอปพลิเคชัน ทางรัฐของคุณครับ ให้ทำการกดอัปเดต ให้เรียบร้อยหากคุณยังไม่ได้อัปเดตกดอัปเดตเลย เข้าไปในระบบของคุณครับ ถ้าคุณ Android ก็เข้าไปในระบบของ ทาง Play Store นะครับถ้าคุณเป็น App Store ก็คืออันนี้ iOS นะครับก็คือ Apple เนี่ยก็คือ App Store เข้าไปอัปเดตแอปนะครับ สำหรับคนที่มีแอปทางรัฐอยู่ในเครื่องมือถือคุณในกรณีที่คุณไม่มีแอปทางรัฐอยู่ทำอย่างไรครับก็ให้ทำการดาวน์โหลดแอปทางรัฐกลับมาจากเครื่องมือถือคุณคุณอาจจะเผลอลบไปหรือข้อมูลมือถือคุณอาจจะเต็มและคุณลบไปชั่วคราวนะครับก็ให้ดาวน์โหลดแอปทางรัฐของคุณกลับมานะพอดาวน์โหลดมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณต้องเข้าระบบใหม่อะไรต่างๆเนี่ย อะไรให้เรียบร้อยนะครับเพื่อคุณจะสามารถที่จะกลับเข้ามาใช้แอปทางรัฐของคุณแล้วเช็ค ตามวิธีที่ผมบอกครับก็เข้าระบบอะไรให้เรียบร้อยนะสงสัยในส่วนของเข้าระบบตรงไหนก็ส่งภาพมาให้ดูได้นะกดชื่อคลิปแอดไลน์ส่งภาพมาได้จะได้ช่วยคุณแก้ปัญหาตรงนั้นได้นะครับอ่าเมื่อตรงนี้เสร็จปุ๊บเมื่อคุณอัปเดตอะไรเสร็จทุกอย่างนะ แล้วก็ให้คุณเปิดมานะครับ คือเปิดในที่นี้เนี่ยผมจะพูดในกลุ่มของผู้ที่เข้าระบบมาแล้วนะครับคนยังไม่เข้าระบบเนี่ยก็ไปทำตามขั้นตอนที่ผมเคยจัดทำอธิบายเอาไว้นะครับแล้วก็สงสัยก็พิมพ์มาสอบถามกัน คือการเข้าระบบเนี่ยจะต้องคุณต้องจำรหัสให้ได้นะโอเคตรงนี้หรือถ้ามีไทยดีก็ง่ายเลยเข้าไปไทยดีก็เข้าระบบได้นะครับ ก็อันนี้ก็คือ เราต้องกด เปิดตรงนี้นะครับอ่ะ กรณีที่คุณมีแอปทางรัฐแล้วเข้าระบบอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะกดเปิด ก็แอปทางรัฐคุณก็จะเป็นแบบนี้ครับจากนั้นก็ให้ใส่รหัส พินโค้ดนะครับที่เป็นหกตัวเนี่ยใส่ให้ถูกต้อง ใส่ให้เรียบร้อยครับใส่ พินโค้ดให้เรียบร้อย ตรงนี้ถ้าเกิดลืม พินโค้ดครับก็ให้กดลืม พินโค้ดได้แล้วกด อะไรให้เรียบร้อยนะครับแก้ พินโค้ดใหม่อะไรให้คุณจดจำได้ นะครับ โอเค อ่าตรงนี้ แล้วก็ในส่วนต่อไปครับก็คือแอปทางรัฐเนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ เมื่อคุณได้หน้าแบบนี้เนี่ย ตรงรายละเอียดตรงข้างบนตรงนี้ครับจะบ่งบอกชื่อของคุณก็จะบอกเลยครับว่าชื่อของคุณเนี่ย คือชื่ออะไรนะ ที่ตรงตามบัตรประชาชนเลยครับเพราะว่าข้อมูลนี้เนี่ยจะต้องเป็นตรงไปตามบัตรประจำตัวประชาชน นะครับ ถึงจะเรียกได้ว่า ได้ในส่วนตรงนี้นะครับอ่าพอตรงตามบัตรประชาชนแล้วก็แสดงว่าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังดูของคนคนนี้อยู่จากนั้นครับให้กดให้หาตรงนี้โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอล wallet นะครับให้กดคำว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนตรงนี้ครับ ตรงนี้คุณต้องเข้าไปตรวจสอบนะในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานะจะมีการปรับ กดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนครับถ้าคุณเข้าก่อนวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม หกแปด เนี่ย ระบบหลายๆคนนะครับก็จะขึ้นหน้าสามแบบนี้คุณต้องได้หน้าสามนี้ก่อนนะครับซึ่งถ้าได้หน้าสามอันนี้คือปกติเพราะว่าคือหน้าที่ยังไม่ประกาศผลครับว่าคุณได้เงินหรือไม่ได้เงิน นะแล้วสถานะอะไรที่จะได้เงินครับคือสถานะที่เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อจากนี้นะเดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนสถานะตรงนี้เนี่ยสามก็คือคุณยังไม่รัฐยังไม่ประกาศผลครับก็จะต้องรอวันประกาศผลเมื่อคุณอยู่หน้าสามสักพักนะปัจจุบันเนี่ย คุณจะเป็นหน้านี้ก็คือระบบจะแจ้งผลการลงทะเบียนให้ท่านทราบตามเวลาที่รัฐบาลกำหนดแบบนี้คือปกติครับของหน้าแบบนี้นะเมื่อระบบแจ้งวันเวลาให้ท่านทราบตามเวลาที่รัฐบาลกำหนดก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็ กดกลับสู่หน้าหลักได้เลยแล้วก็ออกไปตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นหน้าตรงนี้อยู่แล้วกดกลับสู่หน้าหลักออกมาแล้วเข้าตรงนี้ใหม่ นะครับแล้วมาหน้าสามแล้วมันก็วนอย่างเงี้ยอย่างนี้คือแสดงว่าผลของคุณยังไม่ประกาศคุณยังไม่ใช่กลุ่มคนที่ยังประกาศผลนะครับแต่อย่างอย่างที่ผมบอกต้องดูวันที่ยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเท่านั้นนะโอเค นะครับ แต่ถ้าเกิดผลประกาศแล้วจะเป็นยังไง จากที่ปกติคุณได้หน้าสามใช่ไหม ทีนี้เวลาคุณเข้าตรงเนี้ยเข้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนเข้าปุ๊บน่าจะเปลี่ยนเป็นหน้าได้เงินครับซึ่งหน้าได้เงินก็คือหน้าห้า หน้าห้าก็คือหน้าแบบนี้ครับ นี่คือใครได้สถานะแบบนี้ก็คือได้เงิน คือหน้าที่บ่งบอกว่ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัล wallet หนึ่งหมื่น บาทเป็นที่เรียบร้อยนะครับเขาก็จะมีการประกาศเลยนะครับว่ายินดีด้วยท่านได้รับสิทธิ์เงินดิจิทัล wallet เรียบร้อยถ้าเกิดว่าคุณเข้าตามที่บอกปุ๊บแล้วมันมาหน้าห้าเลย ก็แสดงความยินดีด้วยครับคุณเป็นกลุ่มคนที่ได้เงิน ในวันที่ยี่สิบเจ็ด มกราคมซึ่งยี่สิบเจ็ดมกราคมเนี่ยจะต้องผ่านคุณสมบัติ หลายส่วนเลยนะครับถึงจะได้ซึ่งผมได้จัดทำคลิปอธิบายไว้แล้วสามารถดูได้หลังวิดีโอนี้ผมจะใส่ไว้ให้แต่ข้อสำคัญคือถ้าเกิดว่าคุณได้หน้าห้าอย่างนี้ คือหน้าที่ เป็นสถานะที่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับอันนี้สำคัญมากๆนะครับนั้นเนี่ย ก็คือคุณเข้ามาตรวจสอบครับแล้วคุณได้หน้าห้าเอาง่ายๆคุณได้หน้าห้าปุ๊บก็รับเงินไปถ้าไม่ได้หน้าห้าก็จะไม่ได้เงิน นะต้องได้หน้าห้าเท่านั้นกดปุ๊บเด้งมาหน้าห้าเลยคือยินดีด้วยคุณได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแบบนี้ก็จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ ก็แสดงว่าคุณอยู่ในกลุ่มนี้ที่จะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเอง นะ โอเค แล้วก็มีสิ่งสำคัญครับที่อยากจะฝากต่อไปก็คือแถมไป สำหรับถ้าเกิดว่าคุณได้หน้าสี่สมมุติว่าอ่ะกดเข้ามาต่างๆนะครับแล้วกดตรงเนี้ยตรวจสอบสถานะอันนี้มันคือสถานะที่จะประกาศเนี่ยกดปุ๊บตรวจสอบสถานะแล้วของคุณเนี่ยมันมาหน้าสี่ ก็คือท่านไม่ได้สิทธิ์ถ้าคุณได้หน้าสี่ก็ยังไม่ได้เงินนะครับแต่ไม่ได้เงินยังไม่ได้สรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าคุณยังสามารถที่จะไปยื่นอุทธรณ์ กับภาครัฐได้นะครับโดยกดอุทธรณ์ผลได้อาจจะเป็น เรื่องของรายได้เกณฑ์เงินฝากอาจจะไม่ผ่านหรือด้วยระบบอาจจะมีการตรวจสอบผิดพลาดคาดเคลื่อนก็ให้กด ยื่นอุทธรณ์ไปอีกครั้งได้ครับแล้วเมื่อคุณอุทธรณ์ไปสักพักหนึ่งแล้วมีการประกาศ หน้าคุณก็อาจจะเปลี่ยนจากหน้าสี่เนี่ย เป็นหน้าห้าได้ก็คือหน้าได้เงินเหมือนกับคนที่ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองครับ ดังนั้นก็เป็นอย่างนี้เลยนี่คือสิ่งสำคัญที่อยากฝากกับทุกท่านนะครับสำหรับเงื่อนไขการได้เงินดิจิตอลเฟสสองผมแถมให้แล้วกันหากผู้สูงอายุที่มี ตามนี้นะครับก็จะได้นะเป็นคนสัญชาติไทยมีอายุหกสิบปีขึ้นไปนะวันที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกเจ็ดรายได้ไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทต่อปีปีภาษีสองห้าหก เงินฝากรวมทุกบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาทนะวันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิ์จากโครงการในเฟสแรกก็คือเฟสที่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการนะครับไม่เคยได้ หนึ่งหมื่น บาทมาก่อนไม่อยู่ในระหว่างต้องโทษจำคุกลงทะเบียนและตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทางแอปทางรัฐซึ่งวิธีในคลิปนี้ก็คือตรวจสอบผ่านทางแอปทางรัฐนะครับผมสรุปให้ครับว่าตรวจสอบอย่างไร อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณจะได้เห็นภาพใหญ่ๆนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยจะมีใครที่ได้สถานะนี้เนี่ยคุณจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทครับก็จะมีการประกาศผลให้ เลยนะครับและจะได้เงินเนี่ย หลังจากประกาศผลว่าผ่านได้สถานะแบบที่ผมบอกแล้วคือได้หน้าห้าแล้วคุณจะได้เงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่การได้รับเงินเนี่ยคุณจะต้องมีการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนด้วยนะครับรายละเอียดเนี่ยก็มีจะทำเอาไว้ก็สามารถไปดูได้หลังวิดีโอนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีแอปทางรัฐก็ต้องอัปเดตแอปทางรัฐด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็น ลบไปก็ต้องดาวน์โหลดแอปกลับมานะครับแล้วเปิดแอปจากนั้นเปิดแอปมาใส่พินให้เรียบร้อยนะครับมาสู่หน้านี้ซึ่งหน้าตรงนี้เนี่ยที่ผมบอกครับหน้านี้จะสามารถเปลี่ยนเป็นหน้าสาม หน้าสี่แล้วก็หน้าห้านะครับถ้าคุณได้หน้าสามคือยังไม่ประกาศผล นะ ไม่ประกาศ หน้าสี่คือไม่ได้ ก็ยื่นอุทธรณ์ผลได้นะครับ อุทธรณ์ประมาณนี้นะคุณเขาผมเขียนประมาณนี้ให้เข้าใจแล้วก็หน้าห้าคือได้ คือได้เงินนะครับ โอเค ก็จะเป็นอย่างนี้พอกดปุ๊บถ้ามาหน้าสามแสดงว่าผลคุณยังไม่ประกาศผลนะครับหน้าสาม สามจุดห้า แล้วพอกดปุ๊บนะกดตรงนี้ตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะกดปุ๊บถ้ามาหน้าสี่ก็แสดงว่า ยังไม่ได้รับสิทธิ์ก็ต้องยื่นอุทธรณ์เพื่อมีโอกาสได้รับสิทธิ์นะครับเพื่อให้ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้ากดปุ๊บคุณตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนแล้วมันได้หน้าห้า ก็แสดงว่าเนี่ยได้หน้าห้าแบบนี้ก็ยินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์ครับได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทแน่นอน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด ซึ่งคุณจะได้คุณต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนให้เรียบร้อยแล้วเสร็จด้วยแล้วก็ต้องผ่านคุณสมบัติตามที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับก็ นี่คือข้อมูลล่าสุดที่ฝากทุกท่าน